โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อที่ 4 กันนะครับ ข้อนี้นะครับเขาบอกว่านายวินเช่าห้องพักนะครับ ตลอดเดือนสิงหาคม แล้วก็เจ้าของห้องคิดค่าไฟหน่วยละ 8 บาทนะครับ เขาถามว่าก็คือให้ข้อมูลมานะครับ แล้วอยากรู้ว่าจะต้องเสียค่าไฟฟ้าในเดือนสิงหาคมเท่าไหร่นะเวลาเราคิดค่าไฟเนี่ยนะครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องรู้ก็คือว่ารู้ว่าในเดือนนั้นเนี่ยใช้หน่วยใช้สิ้นเปลืองไฟฟ้าไปเท่าไหร่กี่หน่วยนะก็ไปใช้สูตร W เท่ากับ PT นะหลอดไฟเนี่ยเขาให้ P มาคือ 100 วัตต์ แต่มี 2 หลอด แล้วก็ให้ข้อมูลมาว่าวันละ 5 ชั่วโมงนะครับ เราก็ต้องไปหาว่า 1 เดือนเนี่ยมันจะใช้กี่หน่วยนะ W เท่ากับ PT P ก็คือ 100 คูณ 2 เพราะว่า 2 หลอดทำให้เป็นกิโลวัตต์ก็หารด้วยพันนะครับ ส่วนเวลาก็ 5 ชั่วโมง แต่ว่าทั้งหมดมันเดือนสิงหาใช่ไหมครับ เดือนสิงหามี 31 วัน ก็คูณเข้าไปนะเราก็คำนวณออกมาจะได้อยู่ที่ 31 หน่วย โอเคไหมครับ คราวนี้ในส่วนของทีวีเขาให้กำลังไฟฟ้ามา 500 วัตต์ วันละ 2 ชั่วโมง ก็ใช้สูตรเดิมครับ W เท่ากับ PT นะ P คือ 500 ทำให้เป็นกิโลวัตต์หารพันนะวันละ 2 ชั่วโมงก็2คูณ31นะครับ เราคูณออกมามันจะได้อยู่ที่ 31 หน่วย เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะคำนวณหาพลังงานไฟฟ้าทั้งหมดได้ในเดือนสิงหาคมก็คือเอา 31 มารวมกับ 31 ก็จะเป็น 62 หน่วย 62 หน่วยนะครับ แต่ 62 หน่วยเนี่ยมันยังไม่ใช่ค่าไฟใช่ไหมครับ เราจะรู้ได้ไงว่าค่าไฟเท่าไหร่ เราก็ต้องเอา 62 มาคูณกับ 8 เพราะว่าเขาบอกว่าคิดค่าไฟหน่วยละ 8 บาทนะเพราะฉะนั้นเสียค่าไฟทั้งหมดเท่าไหร่ก็ 62 คูณ 8 ก็คือ 496 บาทนะครับเพราะฉะนั้นข้อที่ 4 ก็คือตอบข้อที่ 4 นะครับ